สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA กลับมาพบพ้อกันคือเก่ากับ Tukta เนาะค่ะ เพื่อนๆคะมื้อนี้นะคะ บรรยากาศข้างนอกดีดีค่ะ วิวทิวทัศน์สวยงามนะคะ ดอกไม้ก็กำลังบูมเนาะค่ะ Springtime สิเมิดไปแล้วเนาะค่ะก็สิมาเข้าแบบว่า summer time เนาะค่ะแล้วก็ช่วงบรรยากาศแบบนี้นะคะเฮ็ดให้ Tukta คิดถึงเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่ Tukta แบบสนิทสนมกับเขากับเขากับมีได้เว้าเรื่องราวต่างๆ ให้ Tukta ฟังเนาะค่ะแล้วก็เขาก็มีเล่าเรื่องเล่าแบบว่าเรื่องอื่นจากเพื่อนคนอื่น ให้ Tukta ฟังอีกที่หนึ่งเนาะค่ะ Tukta ก็เลยแบบคิดพ้อน้องคนนั้นนะคะ Tukta ก็เลยอยากเอามาเล่าอยากเอามาแชร์เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะเป็นอภัยทานต่อไปเนาะค่ะสำหรับคนที่แบบว่า อยากมีสามีฝรั่งหรือว่าสำหรับสายฝอเนาะค่ะ หรือว่าคนที่บ่ได้อยากมีฝรั่งหมายถึงว่า มีคนต่างชาติทั่วๆไปนะคะ Tukta ก็เลยอยากสิเอามาแชร์เนาะค่ะ Tukta ได้ยินหลายมากๆเลยค่ะ เรื่องกล้วยผู้ชายไทยนะคะ <laughs> เรื่องกล้วยผู้ชายไทยเนาะเพื่อนๆคงสิฮู้ว่า Tukta หมายถึงหยังเนาะก็อย่าถือว่าเป็นความทุเรศเด้อค่ะ ถือซะว่าแบบมาเว้าเป็นอภัยทานเนาะค่ะก็บ่ได้มาโบลีผู้ใดเราก็บ่ได้มาหมายถึงผู้ใดเด้อค่ะ ก็คือที่ Tukta ฟังนี่ฟังมานี่ได้ฟังหลายแม้แต่ข่าวดังๆหรือว่าอีหยังก็ออกเนาะค่ะ เกี่ยวกับมาดามหรือว่าเมียฝรั่งนะคะ แบบว่า หมดเนื้อหมดตัว เพราะว่ากล้วยผู้ชายไทยเนาะค่ะ อันนี้ Tukta ก็บ่ได้มาเว้าดูถูกคนไทยนะคะบ่ได้มาบูลลี่ผู้ใดบ่ได้มาว่าให้เหล่ามาดามทั้งหลาย หรือว่าบ่ได้มาเล่าให้จำพวกเมียฝรั่งทั้งหลายที่ชอบกินกล้วยไทยนะคะ <laughs> อันนี้บ่ได้ตั้งใจเว้าเพียงแต่ว่า Tukta เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือได้ยินมาหลายนะคะว่าโดยมากผู้หญิงไทยนะคะบ่ได้เอ่ยถึงผู้ใดเด้อแบบเว้าแบบโดยรวมนะคะ โดยมากผู้หญิงไทยนะคะหลายๆคนหรือว่ามาดามหลายๆคนหลายๆจำพวกนะคะ มักสิมีผัวฝรั่งแล้วก็มักสิมีผู้ชายไทย อันนี้ก็บ่ได้ดูถูกผู้ชายไทยเด้อค่ะ คือแบบ Tukta ก็บ่เข้าใจว่าฝรั่งเนี่ย เขาให้คุณกินกล้วยเขาบ่ถูกใจหรือว่าบ่พอใจเขาหรือเปล่า คุณจั่งไปหากินกล้วยคนไทยอีกเนาะค่ะ ซึ่งสำหรับ Tukta น่ะบ่เห็นดีนำเลย มีหลายท่านหลายคนนะคะ มาดามหลายท่านมากๆเลยที่แบบว่า มีกล้วยฝรั่งอยู่ แต่ว่ากลับไปกินกล้วยคนไทยเนาะค่ะ Tukta บ่เห็นดีนำอันนี้บ่ได้ว่าให้ผู้ใดนะคะแล้วก็ Tukta ก็บ่อยากมาตกกับ Tukta เนาะค่ะ คือแบบเว้าเรื่องเล่าเล่าให้ฟังเนาะหลายๆมาดามหรือหลายๆเมียฝรั่งหลายๆท่านนะคะ ต้องจบอนาคตหมดอนาคตเจ้าของเพราะว่ากล้วยไทยนะคะบ่ได้ว่าผู้ชายไทยเด้อค่ะ อันนี้ก็บ่ได้มาดูถูกผู้ใดอีก <laughs> เนี่ยเวลากลับประเทศไทยจังซี่แหมค่ะ ชอบเอาเงินไปปรนเปรอผู้ชายไทย ชอบเอาเงินไปแลกหรือว่าไปซื้อกล้วยไทยกิน
Who's right there?
<laughs> It's Jessica. <laughs>
Is it
Yes. เดี๋ยว
He come back again?
She just walk around, ride her bike around with her mom. Okay? You want to come here then? You want to say? No, no, Snowbell. ไปปิดกล่องแป๊บหนึ่ง เพื่อนบ้านเพื่อนแบบย่างออกกำลังกายผ่านนะคะ ก็เลยปิดกล่องเซฮงเซฮายกันเนาะเขาก็คือสิว่า Tukta อยู่ดอกแบบ ประจำเลยค่ะถ้า Tukta ถ่ายอยู่แบบถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออยู่แถวหน้าบ้านนี่เนาะค่ะ ก็สิเจอแบบเพื่อนฝรั่งย่างไปย่างมาเนาะ <laughs> ก็จักสิว่าจังไหนเนาะ Tukta ก็อยากได้วิวบรรยากาศข้างนอกนำเนาะนั่งคุยกันอยู่ในบ้านหลายมันก็แบบอันนี้เนาะ <laughs> นะคะ Tukta บอกถึงหม่องใดแล้วก็มาต่อกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ Tukta ก็บ่ได้ว่าผู้ใดมันเป็นความชอบของแต่ละคนเด้อค่ะ แต่ว่า Tukta ก็บ่เข้าใจว่า เป็นหยังผู้หญิงเหล่านั้นคือเฮ็ดจั่งซั้นผู้หญิงไทยหรือว่ามาดามหรือเมียฝรั่งก็หลายๆท่านก็นิสัยดีเด้อค่ะก็ดีคือแบบมีสามีฝรั่งก็อยู่กินกับสามีฝรั่งแม้แต่สิไปเมืองไทยหรือว่ากลับเมืองไทยก็บ่ได้ไปซื้อกล้วยผู้ชายไทยกินหรือว่าอีหยังซี้เนาะคือ Tukta แบบได้ยินเรื่องเล่ามาแล้ว Tukta แบบมีความรู้สึกว่า เอ้ย เรื่องจั่งซี้เป็นหยังมันคือเกิดขึ้น มันคือมี อันนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะค่ะ คือแบบว่าให้แต่ละคนนี่บ่ได้ Tukta เองนี่ก็บ่แน่ก็อาจสิแบบในอนาคตข้างหน้า <laughs> ก็อาจสิเฮ็ดหรือว่าก็อาจสิเกิดขึ้นกับ Tukta ได้ คือเวลาไปเมืองไทยสิไปแบบเอาเงินจากสามีไปปรนเปรอผู้ชายไทยอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ว่า เพียงแต่ว่า Tukta งงๆนะคะ Tukta ก็เลยแบบอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นอิหยังเรื่องแบบนี้มันคือเกิดขึ้นได้ แบบ เป็นหยังคุณคือเฮ็ดกับฝรั่ง แล้ว Tukta ก็เห็นหลายๆคนนะคะ ผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะ มักสิหลอกฝรั่งนะคะ มักแบบมีสามีไทยอยู่แล้ว ก็มาหลอกฝรั่งนะคะ คือเอาเงินของฝรั่งเนี่ยไปให้ผู้ชายไทย Tukta ก็บ่เข้าใจนะคะ ว่าเป็นอิหยัง คือแบบ Tukta เว้าบ่ได้ Tukta คือเว้าออกมาตรงๆบ่ได้ คือมันเป็นเรื่องเกิดขึ้นกับคนที่ Tukta รู้จักนำนะคะ คนที่ Tukta ฮักเขาแฮง หมายถึงว่าผู้หญิงเพื่อนคนนั้นน่ะ Tukta ฮักเขาแฮง แล้วมันเกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้นกับเขานำ แล้วก็เขาก็มีเล่าเรื่องเพื่อนคนอื่นให้ Tukta ฟังนำแบบนี้แหละ Tukta ถามเขาว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้ มันบ่ถูกต้อง เขาก็บอกว่า อิหยังล่ะ คือมันพูดยากพี่ เขาว่าจั่งซี้ มันเว้ายาก มันอธิบายยากพะนะ สำหรับ Tukta คิดว่ามันสิไปเว้ายาก ไปอธิบายยากเฮ็ดหยัง เพียงแต่ว่า นั่นล่ะค่ะ ในที่สุดนะคะ เขาก็ต้องแบบหมดตัวนะคะ หมดตัวแล้วก็ เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ แทนที่สิเป็นเมียฝรั่งอยู่ดีๆ ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอยู่ดีๆ หรือว่าเป็นมาดามอยู่ดีๆ กลับต้องมาจบหรือว่ามาหมดอนาคต เพราะว่ากล้วยไทยนะคะ กล้วยผู้ชายไทยเนาะ Tukta ก็บ่เข้าใจว่าเป็นอิหยัง มันเกิดขึ้น Tukta เว้ายากอะ เพียงแต่ว่า มันเป็นความรู้สึกอยู่ในความรู้สึกของ Tukta นะคะ Tukta บอก Tukta เว้า Tukta เตือนแบบเพื่อนคนนั้นเลยว่าอย่าไปเฮ็ดอีก อย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วเขาก็แบบตั้งเหตุผลตั้งข้อมาว่าฝรั่งบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้ Tukta ก็บอกไปว่าถ้าเขาบ่ดีก็เลิกจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ว่าบ่ต้องไปอยู่เมืองไทย คือแบบ <sighs> เงินที่เขามีน่ะค่ะ เขาไปปรนเปรอกล้วยไทย กล้วยผู้ชายไทย Tukta ก็บ่อยากรู้ว่า หมายถึงว่า Tukta ก็ มันเป็นหยัง กล้วยฝรั่งกับกล้วยไทย กล้วยไทยเนี่ย กล้วย หรือว่าเขาแบบเขาแซ่บกว่าอีหยังจั่งใด แบบบ่เข้าใจนะ คือแบบเฮ็ดให้อนาคตเจ้าของมันจบมันหมดไปนะคะ คือ Tukta เหลืออกเหลือใจนำเพื่อนเจ้าของ เฮาเว้า เฮาบอก เฮาสอน เฮาเตือน สิเอาไผก็เอา บ่ต้องแบบไปๆ มาๆ บ่ต้องจั่งซี้ สรุป เขาก็ตัดสินใจที่สิไปกินกล้วยผู้ชายไทยนะคะ Tukta ก็สงสารเพื่อนเลย แบบอนาคตดับ ดับเพราะว่ากล้วยไทย อันนี้ Tukta บ่ได้ดูถูกผู้ชายไทยหรือว่าบ่ได้ว่าหยัง เพียงแต่ว่าเรื่องจั่งซี้น่ะ มันว่าให้ผู้ใดบ่ได้ มันเข้าไผออกไผบ่ได้ เพียงแต่ว่ามันเป็นข้อสงสัยของ Tukta ซื่อๆ ว่าเป็นหยังกล้วยฝรั่งเนี่ยมันน้อยกว่ากล้วยผู้ชายไทยบ่ หรือว่ากล้วยสองชนิดนี้น่ะ มันกินแซ่บบ่แซ่บบ่คือกันบ่ แล้วเป็นหยังมาดาม หรือว่าเมียฝรั่งเนี่ย จั่งตัดสินใจตัดอนาคตเจ้าของ ไปกินกล้วยผู้ชายไทยเนาะค่ะ และอันนี้ Tukta ก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดเด้อค่ะ มันเป็นความพอใจของแต่ละมาดามหรือแต่ละเมียฝรั่งเนาะค่ะ เพียงแต่ว่า Tukta งงสงสัยมากๆ เลยนะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเฮาโสดนะคะ บ่ว่าสิแต่งงานกับผู้ชายไทย ถ้าเกิดว่าเฮาโสด หรือว่าบ่มีสามีเนี่ยค่ะ หรือว่าเฮาอาจสิมีฝรั่ง แต่ว่าบ่ทันได้แต่งกันนะคะ ก็โอเค ก็อาจสิไปซื้อกิน หรือว่าอาจสิไปมีผู้ชายไทยก็ได้ อันนี้มันก็บ่แปลกเนาะค่ะ แต่ว่าที่ Tukta เห็นนะคะ ที่ Tukta ฟังมาส่วนมากนะคะ แต่งงานกับฝรั่งอยู่นี่ค่ะ เวลากลับไปเมืองไทยนะคะ ชอบไปหากล้วยไทย หรือว่าชอบเอาเงินไปปรนเปรอไปเลี้ยงผู้ชายไทยนะคะ Tukta ก็บ่ได้มาว่าผู้ใด เพียงแต่ว่าเอามาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า นี่ล่ะค่ะ หลายๆ คน หลายๆ มาดาม หรือว่าหลายๆ คนที่แบบแต่งงานกับฝรั่งนะคะ ต้องแบบว่าปิดหรือว่าจบอนาคตเจ้าของ เพราะว่ากล้วย เพราะว่าไปติดกล้วยผู้ชายไทยเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้มาเบียดเบียน หรือว่าบ่ได้มาเว้ามาว่าให้ผู้ใด เพียงแต่ว่า Tukta เอามาเล่าให้ฟังซื่อๆ เอามาแชร์ เอามาถามเพื่อนๆ นะคะว่า มันเป็นอีหยังคือเป็นจั่งซี้ เป็นหยังโลกมันคือเบี้ยว เป็นหยังโลกมันคือบ่มีความยุติธรรม <laughs> หรือว่า Tukta มาอยู่เมืองนอกโดน Tukta ก็เลยมีความรู้สึกสงสารฝรั่งหลายๆ คนนะคะ แล้วเฮาเว้าบ่ได้นะคะ แล้วเฮาก็เว้าบ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องรักษาเกียรติผู้หญิงไทยไว้เนาะค่ะ คือเฮาฮู้เฮาเห็น แต่ว่าเฮาบ่สามารถที่สิบอกฝรั่งคนอื่นๆ ได้เนาะว่าจั่งซี้จั่งซี้ นั่นล่ะค่ะ Tukta ก็เลยเอามาเว้าให้เพื่อนๆ ฟังเนาะ คือแบบเสียดายอนาคตนะคะ เสียดายอนาคต คือบ่คิดว่าสิเป็นแบบนี้ ต้องแบบมาหมดมาจบอนาคตกับผู้ชายคนไทย เพราะว่าผู้ชายคนไทย เงินหมดแล้ว เขาก็บ่อยากยุ่งบ่อยากวุ่นวายนำ เรามีเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า Tukta สิมาเล่าให้ฟังอีกว่า ผู้ชายฝรั่งเลวเป็นหยังคือไปเจอผู้หญิงไทยดีๆ แล้วเป็นหยังผู้หญิงไทยเลว เป็นหยังต้องไปเจอผู้ชายฝรั่งที่ดีเนาะค่ะ อันนี้เนาะ เรื่องกล้วยผู้ชายไทยหรือว่ากล้วยฝรั่งเนี่ย Tukta ก็สรุปให้บ่ได้ พ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะ มันก็ต่างจิตต่างใจเนาะค่ะ มาดามต้องหมดเนื้อหมดตัวนะคะ เพราะว่าเลือกกล้วยไทยนะคะ ยอมย้ายไปเมืองไทยไปอยู่กับกล้วยไทย สรุป กล้วยไทยหรือว่าคนไทยผู้ชายคนนั้นก็บ่เอาเนาะค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนไทยคนนั้นเขาหวังเงินนำเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า Tukta สิมาเว้าต่อเนาะค่ะ เว้าง่ายๆว่าเสียดายอนาคตมาดาม เสียดายอนาคตเมียฝรั่งเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ Tukta ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้ เอามาบ่นเอามาจ่มให้ฟังซื่อๆ มันแบบ มันเป็นหยังที่แบบหมุนอยู่ในสมองเนี่ยค่ะ มันลืมบ่ได้เนาะ คือแบบจากมาดามมีเงินมีคำใช้ หรือว่าเมียฝรั่งมีเงินมีคำใช้บ่ได้ขาดแคลน กลับต้องตกอับนะคะ โอเคเนาะ คลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวเฮามาฟังกันต่อ Tukta สิมาเล่าต่อเรื่องผู้หญิงไทยเลวกับฝรั่งดีเนาะค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย เพื่อนๆมีความคิดเห็นหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ คอมเมนต์มาแนะนำหรือว่าคอมเมนต์อีหยังเข้ามาได้ มีเรื่องราวหยังที่สิอยากเว้า อยากเอามาแชร์ก็เอามาแชร์ได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you for watching นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ